รู้สึกยังไงครับที่ได้มาท้าพิสูจน์รางวัลที่ 1 กับทางลอตเตอรี่พลัส
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ
ชอบประทับใจค่ะก็การต้อนรับดีมากทีแรกก็นึกว่าให้มานั่งดูเฉยๆแต่ไปไปมาๆเหมือนเป็นคนแจกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดีมากครับที่ได้มาตรงนี้ครับ
สนุกด้วยแล้วก็ตื่นเต้นด้วยฮะอยู่ในสถานที่จริง
เป็นลูกค้าลอตเตอรี่พลัสมานานยัง
ตั้งแต่เริ่มเปิดเลยค่ะ ประมาณ 5 ปีได้
ก็นานสักพักหนึ่งนะครับ
ตั้งแต่เป็น กองฉลากพลัสค่ะ
ตั้งแต่ปี 65นะฮะ
ทำไมถึงเลือกซื้อลอตเตอรี่กับทางลอตเตอรี่พลัสครับ
ได้เต็มค่ะ ไม่หักเลย โอนไวด้วยนะคะ
มั่นใจฮะเชื่อใจว่าซื้อแล้วลอตเตอรี่ไม่หาย
คือดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องตรวจข้อมูลเองครับ แล้วก็ซื้อง่ายด้วยครับ
เหมือนเราไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ซื้ออย่างเดียวตรวจเตือนรางวัลอะไรจัดการให้หมดถือว่าโอเคตอบโจทย์เรื่องนี้ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังไม่กล้าซื้อลอตเตอรี่กับทางลอตเตอรี่พลัสบ้าง
เชิญชวนให้ทุกคนมาซื้อเลยค่ะ
เปิดใจเพราะว่าที่นี่เขาแจกจริงให้จริง
ซื้อเลยครับที่รางวัลที่หนึ่งมีอยู่จริงครับที่ลอตเตอรี่พลัส
สนับสนุนพี่น็อตเลยค่ะ พี่น็อตเขาก็ไปช่วยเหลือต่อ ส่งมอบความสุขรอยยิ้มล่าสุดก็ไปช่วยน้ำท่วมเนาะไม่ผิดหวังเลยที่เลือกซื้อลอตเตอรี่พลัสอะค่ะ